คนถามเยอะว่าแก่แล้วลงเริ่มแก่แล้ว ยังลงทุนได้อยู่ไหม ถามทุกคน ถามว่าแก่แล้วลงทุนได้ไหมอันนี้เป็นคำถามที่เตทำแฟนเพจนะ ให้ความรู้เรื่องการเงินและการลงทุนมาตั้งแต่ 2016 ประมาณ 8 ปี มีคนถามเยอะมากเลย บางคนนะ เฮ้ยอายุแค่ 30 กว่าเอง หรือ 25 เอง หรือ 40 กว่าเฮ้ยความแก่ของคนไทยมัน คนไทยคิดว่าตัวเองเท่าไหร่แก่ นี่พูดให้ฟังนะสำหรับคนสวิตนะ ถ้าคุณอายุยังไม่ถึง 65 ผู้ชายเกษียณ65 ผู้หญิง 64 ถ้าคุณยังไม่ 65 คุณยังไม่แก่ สามีแม่เต68 แล้วนะ เขายังพูดตลอดเลยว่าฉันยังไม่แก่ ฉันคิดว่าฉันยังได้อยู่ แต่ทำไมคนไทยไม่ชอบกระทืบซ้ำตัวเองว่า สมมติทำงานไปสักพักหนึ่งอะแก่แล้วอายุบางคนอายุ25ยังเฮ้ยถ้าคุณ25แล้วแก่แล้วฉัน40นี่แม่งไม่ฟอสซิลเลยวะคืออยากจะถามว่าคนไทยชอบดูถูกตัวเองเหมือนจะเรียนอะจะเรียนอะไรก็ถามว่าเราแก่เกินไปหรือเปล่าไปถึงแบบเฮ้ยถามคุณว่าเฮ้ยเฮ้ยแบบยาวเลยเฮ้ยแบบอย่างนี้เลย โอ๊ยเพราะคนชอบมาถามแล้วเดี๋ยวมันมีคนมาถามเยอะมากว่า40ทันไหมครับ50ทันไหมครับ อายุไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว อันนี้พูดให้ฟังเลย บางคน อายุ25นี่อีลุงตุงนัง เพราะฉะนั้นอายุไม่ได้มีผล สุขภาพด้านการเงินของคุณมีผลมากกว่า ถูก ถ้าติดกระดุมถูกตั้งแต่เม็ดแรกนะ บอกเลย จะเอาเงินเท่าไหร่ มันง่ายแบบนี้เลย แต่ข้อดีของคนที่ลงทุนอายุเยอะ เอาบอกก่อน คนที่ลงทุนอายุเยอะสิ่งที่คุณมีคืออะไร ประสบการณ์ชีวิต คุณจะมากกว่า มุมมองในการมอง หรือตัดสินใจในการเลือก คุณจะนิ่งกว่าเด็ก ถ้าคุณอายุเกิน 35 40อ่ะ การตัดสินใจของคุณจะเด็ดขาดและคุณจะมีเงินเยอะกว่า อันนี้ข้อดีนะ แต่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะอ่ะเงินคุณจะเยอะกว่า คุณสามารถซื้อความรู้ได้ คุณประสบการณ์ชีวิต แล้วก็คุณมีงานทำที่มันมั่นคงแล้ว ถ้าอายุ35 40หรือเกิน30ก็ทำงานมาเป็น10ปีแล้วเนาะ คุณก็มีทางเลือกเยอะมากเลยสำหรับคนที่อายุเยอะนะข้อดี แต่ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียมีน้อยมากนะ ถ้าคนอายุเยอะอะดีมันเยอะมากเลยเนาะ รายได้ก็เยอะกว่า ประสบการณ์ก็เยอะกว่า ทางเลือกก็เยอะกว่า แถมไม่ลงทุนก็ยังอยู่ได้เพราะว่ามีงานทำแต่ข้อเสียก็คืออะไร ร่างกายมันสมบุกสมบันไม่ได้เนาะแก่แล้ว งานหนักไม่ไหวอยู่แล้วเพราะแก่แล้ว เสี่ยงมากไม่ได้ ถ้าคนอายุเยอะ แล้วคุณจะลงทุน คุณเสี่ยงมากไม่ได้ อันนี้คือจุดต่าง เด็กไม่มีทั้งหมดที่เตพูดมา เรื่องเงินเรื่องทางเลือกอะไร แต่เด็กเสี่ยงได้มากกว่า เพราะว่าเวลาของเขาไง เวลาของเขาเหลือเยอะกว่าเรา ถ้าเขาเริ่มตั้งแต่อายุ18โอ้เขาจะลงทุนคริปโตเสียหมดเสียหมดเสียหมดไปจน30เขาก็ได้ความรู้เยอะ แล้วมันก็ไม่มีใครที่แม่งเสียตลอดแล้วแบบไม่ได้อะไรอะ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ไง ถ้าคนที่ลงทุนแบบมีสติ แบบใช้ความรู้ในการลงทุน ถ้าคุณเสียสัก1ปี2ปี3ปี คุณก็ต้องเก่งขึ้นในทุกครั้งที่คุณเสียตังค์อยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่เอาประสบการณ์มาใช้กับอนาคต เด็กมีประสบการณ์หาอะไรได้เยอะมากเลย